วันนี้เนาะก็แค่จะมาบอกเทคนิคเกี่ยวกับ map evade นะทุกคนไม่ไม่ว่าทุกคนเนี่ยมาเล่น map evade เนาะทุกคนแต่แค่จะมาบอกว่าเราจะมีโอกาสรอดจากพวก Dex bot หรือว่า bot อะไรเงี้ยอย่างไรนะครับทุกคนเอออันนี้คือไม่ได้เล่นนะทุกคน อันนี้เป็นอะไรประกอบเฉยๆของทุกคนเออก็อย่างแรกเนาะทุกคน เวลาที่ทุกคนจะไปช่วยคนอื่นนะทุกคนจะต้องดูก่อนนะว่าแบบผีตรงไหนเออถ้าเกิดสมมติว่าผีมาใช่ไหมผีมาที่ไหนอย่างเงี้ยแนะนำว่าให้เราเนี่ยกระโดดไปเลยดีกว่าเพราะว่าการที่เรากระโดดไปเนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยเร็วมากขึ้นอ่ะฟังเทคนิคของผมดีๆนะทุกคนเทคนิคอันแรกก็คือการกระโดด การกระโดดไปแล้วก็จุกไปเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีโอกาสมากขึ้นตอนนั้นเห็นไหมแต่บางครั้งมันก็มีบางรอบที่เราไม่สามารถที่จะกระโดดหรือวิ่งได้เอ้ยไม่ใช่ดิเออแหละทุกคนมันก็มีบ้างแหละเนาะที่เป็นแบบ special round อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเราไม่สามารถที่จะกระโดดได้แล้วฉะนั้นก็พยายามวิ่งให้ไวที่สุดกันแล้วกันเนาะเออตามนั้นแหละตอนนี้ผมไม่สามารถที่จะลงไปได้นะครับเพราะว่ากระโดดไม่ได้ไงเออก็แต่แค่แบบว่าลงไปแบบนี้เลยแล้วก็ไปช่วยคนเลยนะครับเอออ้วตายแนะนำว่าถ้าเกิดผีไม่อยู่หรือว่าผีไปในคนละฝั่งกับเราอะแนะนำว่าให้ไปช่วยคนให้เร็วที่สุดก่อนเลยเออแล้วก็พยายามจุกแล้วก็พยายามอุ้มคนให้ได้มากที่สุดนะเนาะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคอันที่สองดีกว่าเทคนิคอันที่สองคืออะไรเนาะไปดูกันเลยอ่ะทุกคนอย่างต่อไปของทุกคนก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องวิ่งชิดกำแพงของทุกคนวิ่งชิดกำแพงก็คือแบบว่าคือเราจะวิ่งไปเรื่อยๆเว้ยทุกคนแล้วเราก็พยายามวิ่งชิดกำแพงเข้าไปก็คือแบบชนกำแพงอะเออให้ให้ตัวเรามันให้ตัวเราเนี่ยมันชนกับกำแพงให้ได้ถ้าตัวเรามันชนกับกำแพงเมื่อไหร่เนี่ยเราเราเนี่ยจะเร็วมากขึ้นเว้ยทุกคนอ่าเดี๋ยวเราดูเทคนิคที่สามเทคนิคอันที่สามก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องทำการฮิลเนาะทุกคนที่ฮิลได้อย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเวลาเราช่วยเพื่อนบางทีมันก็สามารถจะช่วยได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมล่ะแล้วก็ไปเลยเออเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ไม่ตุยแต่บางครั้งมันก็บั๊กนะทุกคนบางคนก็ไม่สามารถทำได้บางคนก็สามารถทำได้นะครับเออเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคอันที่สี่กันดีกว่าเนาะเทคนิคอันที่สี่คืออะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าไปและอย่างสุดท้ายนะครับทุกคนก็คือการที่เราจะต้องทำการจู๊กให้เป็นวงกลมนะทุกคนจู๊กวงกลมคือยังไงคือบอกว่าเราก็ต้องวิ่งเป็นวงกลมใช่ปะล่ะแล้วผีเนี่ยมันก็จะอาจจะตามเรามาไม่ทันหรือแบบผีและถ้าเกิดสมมติว่ามันมีคนคนคนหนึ่งอ่ะมาแบบมาวิ่งไปเลยอ่ะแบบมาวิ่งแบบตรงผีอ่ะเออทำให้ผีเนี่ยเขาแบบหลุดวิถีโค้งทำให้ผีเนี่ยจะมีโอกาสที่จะมาเข้ามาโจมตีเราหรือแบบจะโจมตีตรงนั้นได้เลยนะครับเออเอาง่ายคือตัวทั้งคู่เลยก็เป็นไปได้อ่ะเออนั่นก็สำหรับนะครับทุกคนผมแค่จะมาบอกเทคนิคเฉยๆนะทุกคนก็มีแค่นี้แหละสี่เทคนิคอันนี้แหละที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับในการที่จะเอาตัวรอดจากผีหรือบอทในแบบ evade นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ทุกคนผมไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับช่วยฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ทุกคนไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ